Yeah. <laughs> เยอะมากเหมือนมาเกษตรแฟร์ 2K yeah, like ก่อนแล้วไว้ 2K ก่อนไว้ 2K แล้วแล้วไว้ 2K ทำไงไออย่างเท่ได้ละจ้าน่ารักจังเลยไว้ 2K

รถไฟขบวนนี้อิ่มเลยแล้วก็ตัวหลังยังกินไม่เสร็จลูก Na hôm oh nay đi ngang qua là tôi <coughs> <coughs> <coughs>